สวัสดีนะคะ เพื่อนๆสวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่พรจะพาเพื่อนๆมาชมบอนสีสวยๆยามเย็นแดดร่มลมตกนะคะ ทุกคนค่ะ ดูชายชนกอใหญ่ของพี่พร ตอนนี้พี่พรเอาน้องเขาออกมาอยู่นอกตู้แล้วนะคะเพื่อนๆได้หลายวันแล้วนะคะ เตรียมจะผ่าทำจำนวนทุกคน ที่พี่พรผ่าไว้ตอนแรกนึกว่าจะไม่หมด หมดเลยไม่เหลือค่ะเพื่อนๆค่ะชายชนสมชื่อว่าเป็นบอนอมตะจริงๆนะเพื่อนๆค่ะ ถึงแม้เขาจะราคาต่ำลงเนาะ ค่ะ ราคาต่ำลงลงอยู่มาใน ราคาปกติ ก็แบ่งปันได้นะคะ เพราะว่าเรามีแม่พันธุ์เนาะมีแม่พันธุ์เองทำจำนวนเองนะคะเพื่อนๆเนี่ย ดูชายชนพี่พรสวยมาก น้องผ่านหน้าหนาวมาก น้องผ่านหน้าหนาวมานะคะ แต่น้องไม่เกิดหน่อเลยนะทุกคนค่ะ แต่น้องไม่เกิดหน่อเลยนะคะ นี่เป็นไม้จอมที่พี่พร เคยผ่าหัวเขาแล้วก็ปลูกไว้นะคะ ปลูกไว้น้องก็ฟื้นคืนนะคะ ลูกๆเขาพี่พรก็ขายหมดแล้ว ขายเกลี้ยงหมดแล้วนะคะ ชายชนสวยมาก กระถางนี้น้องจะป้ายทุกใบนะทุกคน ป้ายทุกใบแดงทุกใบนะเห็นไหมคะ เป็นแม่พันธุ์ที่สวยให้ลูกสวยด้วยทุกคน เลี้ยงง่ายถ้าป้ายประมาณนี้ทุกคน เลี้ยงง่ายถ้าป้ายประมาณนี้ ถ้าป้ายเยอะกว่านี้หมายถึงว่าถ้าแดงแดงเยอะกว่าเขียวนะ จะเลี้ยงไม่ค่อยโต ถ้าแบบนี้คือเลี้ยงสวยทุกคนแข็งแรง โตง่ายนะคะ นี่คือชายชนไม้อมตะ พี่พรเตรียมจะ ทำจำนวนเตรียมจะผ่าเนาะค่ะ เทคนิคที่ทำให้บอน ให้บอน ผ่าแล้วเกิดดีเนี่ย ถ้าเรามันอยู่ถ้าน้องอยู่ในตู้นะทุกคนค่ะ ถ้าน้องอยู่ในตู้ให้เรายกออกมา อย่างน้อยๆสักเดือนสองเดือนนะคะ แล้วน้องจะเกิดขึ้นดีมากนะคะ จะเกิดเขี้ยว เกิดหนอ แล้วเวลาเราผ่าก็จะเกิดดีมีเปอร์เซ็นต์เกิดเยอะนะคะ นี่อีกต้นหนึ่งที่พี่พรเตรียมจะทำจำนวนนะคะ เพชรบุผา น้องเป็นบอนที่สวยงามมากทุกคนค่ะ ป้ายนะคะ แล้วก็มีหูใต้ใบนะเห็นไหมทุกคน หูใต้ใบ เพชรบุผานี่เพื่อนชอบทักพี่พรมาเยอะมากนะคะ พี่พรเตรียมจะผ่าทำจำนวนอีกรอบนะคะ ทุกคนค่ะ เตรียมผ่าจะทำจำนวนอีกรอบนึงนะคะ เอาน้องออกมาอยู่นอกตู้สวยมากเพื่อนๆเห็นไหม สวยจริงๆ เสียงพี่พรยังไม่ปกตินะคะ เพื่อนๆเพราะว่าเป็นหวัด หวัดลงคอ เจ็บคอนะคะ ดูชายชน เพื่อนๆคนไหนนะ ที่ยังไม่มีชายชนอย่าลืมเก็บหาไปเลี้ยงนะคะ น้องเป็นไม้สวยเป็นไม้อมตะเลี้ยงง่ายเนี่ย สวยมาก ที่ตั้ง เนี่ยแถวนี้ทั้งหมดเลยนะทุกคน พี่ปอนเตรียมจะผ่าทำจำนวนหมดเลย นี่ก็ วิมานรักนะคะ เตรียม standby ให้น้องอยู่นอกตู้ก่อน นะคะ นอกตู้ก่อน นี่อีกยาย่านะคะ ยาย่าก็เตรียมจะผ่าทำจำนวน ยาย่าเป็นไม้สวยนะคะเพื่อนๆใบแข็ง นี่เหลืองศึกษาศาสตร์นะคะ เหลืองศึกษาศาสตร์ ราชินไม่ใช่เงินแสนนะคะเงินแสนนี่ก็เป็นบอนใบหนานะเพื่อนๆสวยงามมากนะ ใครยังไม่มียังไม่ได้เนาะรอจำนวนพี่พรนะคะเดี๋ยวจะผ่าแบ่งปัน น้องสวยมากทุกคนใบหนานะเนี่ย ใบหนาก้านใบแข็งแรงดี นี่ก็ซองฝั่งโขง เป็นไม้ที่สวย ถ้าผ่ารอบนี้คงจะราคาไม่สูงจับต้องได้ค่ะเพื่อนๆน่าเก็บไว้เลี้ยงไว้เชยชมเนาะ ศิลาเพชรดูเพื่อนๆสวยมากใบใหญ่ พี่พรชอบชอบศิลาเพชร นี่อีกกระถางหนึ่ง เตรียมจะทำจำนวนนะคะ เตรียมจะทำจำนวน นี่ก็นางรากสด เพื่อนๆดู พญาราชพฤกษ์เพาะหัว ขึ้นมาใหม่สวยงามมาก นะคะใครสนใจกระถางนี้พี่พรแบ่งปันนะคะเพาะหัว เดี๋ยวรอให้น้องขึ้นมา เป็นทรงกอ สวยงามมากจริงๆเพื่อนๆหลวงราชเสน่หาค่ะ บอนสีสายมหาเสน่ห์มหามงคล เพื่อนๆอยากให้ คนรักคนชอบคนหลงเนี่ยอย่าลืมหาไปเลี้ยงนะคะหลวงราชเสน่หาเนี่ย สวยมาก นี่ก็มหาเศรษฐี เป็นบอนด่างบอนป้าย ค่ะ เตรียมตัวให้น้อง ลงเขี้ยวนะคะให้หัวให้หัวแก่ ก็จะได้ผ่าง่ายๆสวยๆนะคะ อันนี้เทปาลตีนะคะเพื่อนๆ พี่พรก็เตรียมจะผ่าเหมือนกัน ให้น้องอยู่ข้างนอกก่อนเป็นบอนสวยเหมือนกันนะคะเทปาลตีเนี่ย สวย นะคะ เนี่ย มีเพื่อนทักหาไม่ค่อยมีใครผ่าทำจำนวนเลยสาวเมืองนนท์นะคะทุกคนไม่ใช่ณเมืองนนท์นะ สาวเมืองนนท์เนี่ย พี่พรก็มีต้นเดียวนะคะ สวยมาก เตรียมจะผ่าทำจำนวนนะคะเพื่อนๆ สวยไหมทุกคน บอนนอกตู้นะ เพื่อนๆถ้าเราเลี้ยงบอนแล้วเนาะ ถ้าเราไม่ลืมคำว่าเราเลี้ยงไว้คลายเครียดคลายเหงาเนี่ย เราก็จะมีความสุขนะคะเราอย่าไปมุ่งเน้นตั้งแต่ว่าจะ ทำเงินสร้างรายได้นะคะถ้าเมื่อเราทำบอนสวยเลี้ยงบอนให้ดีนะคะ อย่างอื่นก็ตามมาทุกคนค่ะ อย่างอื่นต้องตามมา เราค่อยทำจำนวนให้ได้ก่อนเลี้ยงบอนให้สวยก่อนนะคะ ค่ะ กำไรขั้นแรกที่พี่พรพูดเสมอว่าคือบอนสวย เราได้ชมเขาทุกเช้าทุกเย็น เราก็มีความสุขผ่อนคลายคลายเครียดคลายเหงาห่างไกลโรคซึมเศร้าเนาะเพื่อนๆค่ะจริงๆนะคะเพื่อนๆเป็นเรื่องจริงบางครั้งเราไม่สบาย เราไม่สบายเราไม่ไปไหนเราไปไหนไม่ได้ เราก็มาเล่นกับบอนสีเรา มาดูแลบอนสีเขา เขาก็ไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลยนะคะเขาก็ให้ความสุขเราใจฟูขึ้นมานะคะ เหนื่อยหน่ายกับเรื่องอย่างอื่นเราก็มาพักผ่อนหย่อนใจกับไม้เรา สวยๆงามๆนะคะ จะไม่ผิดหวังเลยนะคะทุกคน โอเคนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เนาะพี่พรมาด้วยรักและคิดถึงนะคะถ้าเพื่อนๆจะผ่าบอนก็ให้น้องเตรียมตัวพักฟื้นก่อนนะคะทุกคนค่ะเตรียมตัวพักฟื้นก่อนให้น้องเอาออกมานอกตู้นะคะ เอาน้องออกมานอกตู้ก่อนนะคะแล้วการผ่าก็จะเกิดดี นะคะ สวยมากไหมทุกคน สวยนะคะ บอนในสวนพี่พรนี่ก็ยังสดใสเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นไม้ด่าง บอนสีนะคะนะเห็นไหม ก็ยังสวย หลังจากผ่านหน้าหนาวมาแล้ว นะคะ ยังสวยเหมือนเดิม นะคะทุกคน โอเคนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่พรด้วยนะคะ ค่ะพี่พรรักบอนสีรัก เอฟ ซี บอนสีนะคะด้วยรักและคิดถึงค่ะสวัสดีนะคะทุกคนเพื่อนๆอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะเลี้ยงบอนสี ให้สนุกสุขสบายสวัสดีค่ะ